สวัสดีค่ะมื้อนี้เพ็ญก็สิพามาเฮ็ดเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ถ้าท่านใดต้องการลดน้ำหนักก็เฮ็ดตามเพ็ญได้เลยเด้อจ้า ค่ะ จากนั้นเพ็ญก็สิใส่กระเทียมเนาะค่ะ กระเทียมสับแล้วก็มีพริกเครื่องเม็ดเนาะค่ะ แล้วก็จะมีรากผักชีค่ะ เอาลงไปผัดเลยจ้า ค่ะ จากนั้นเพ็ญก็สิใส่เนื้อไก่ค่ะ เอาเนื้อไก่ลงมาผัดเลยเนาะ อันนี้สิเป็นเนื้อขาไก่เนาะค่ะ แต่สิมีส่วนที่ติดมันนำเนาะค่ะ น้ำมันที่ผัดนี่เพ็ญก็เอาเป็นน้ำมันมะพร้าวจ้า พอไก่ผัดได้เริ่มได้ที่แล้วเนาะค่ะ เพ็ญก็สิใส่ไข่เป็ดลงไป 3 ฟองเลยเนาะค่ะ ค่ะ เฮาก็สิผัดไข่ให้แห้งเลยเด้อค่ะ จากนั้นเพ็ญก็สิใส่เห็ดเข็มทองลงไปค่ะ ผัดเห็ดเข็มทองจนว่าสุกเลยเด้อจ้า ใส่น้ำลงไปน้อยหนึ่งค่ะ ค่ะ พอเห็ดของเฮาเริ่มใกล้สุกแล้วเนาะค่ะ เพ็ญก็สิใส่เกลือชมพูลงไปจ้า เกลือชมพูลงไปน้อยหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำปลาเนาะค่ะ น้ำปลาเพ็ญสิใส่น้อยหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำตาลหญ้าหวานเนาะค่ะ ค่ะ เพ็ญก็สิเติมน้ำลงไปอีกเนาะค่ะ เพื่อเฮาสิได้ซดน้ำเนาะค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ผักชีโรยเลยค่ะ ค่ะ ลืมใส่บะเขือเทศเนาะค่ะ ใส่บะเขือเทศลงไปแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ที่สำคัญเด้อค่ะ ต้องกินให้อิ่มให้แซ่บ แล้วก็อย่าอดเด้อจ้า ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆ เนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่กินคีโตกำลังลดความอ้วนอยู่เนาะจ้า ก็ลองเฮ็ดนำเพ็ญได้เด้อค่ะ เมนูนี้เพ็ญก็เฮ็ดกินเองเนาะค่ะ